ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
ตอนที่หนูทำงานก่อก่อสร้างอยู่อะค่ะ ก็จะมีวิศวกรอีกคนนึงที่เขาบอกว่าหนูมีความสามารถนะทำไมไม่ไปเรียนต่อช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้แนะนำหนูก็ส่งตัวเองเรียนวันเสาร์อาทิตย์สองปีก็จบปวสที่เทคโนแหลมฉบัง ระหว่างที่เราเรียนอะก็จะมีคนแนะนำอีกว่าทำไมไม่ไปเป็น safety ประจำไซต์ก่อสร้าง เพราะว่างาน safety มันเป็นงานที่เหมือนเราแนะนำให้คนทำงานแล้วปลอดภัย ซึ่งเราก็มองว่าเราชอบนะอาชีพนี้เราเรารู้สึกว่าเราอยากอยากไปอบรมต้องเสียเงินประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะต้องรับวุฒิแล้วก็มันต้องเสียตังค์เราก็บอกได้พอหนูได้ไปเรียนต่อเนี่ยคือเริ่มเป็นหนี้แล้วหนูตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาตรีอะค่ะหนูได้จ่ายค่าเทอมอะแค่เทอมแรกเสร็จแล้วเทอมที่สองเนี่ยหนูก็ไปบอกอาจารย์ว่าถ้าหนูจะขอเรียนต่อได้ไหมเนื่องจากหนูมีภาระยังไม่สามารถจ่ายค่าเทอมได้อาจารย์บอกว่าได้ไม่เป็นไรเรียนเรียนไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วก่อนที่จะรับวุฒิเนี่ยเราต้องมาเคลียร์ให้หมดนะภายในห้าปีมีสัญญาไว้จนปัจจุบันเนี้ยหนูก็ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์อาวุธออกมาได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้วุฒิถ้าจ่ายค่าเทอมครบนี่ต้องเป็นวุฒิอะไรคะ
ค่ะ ปริญญาตรีค่ะ
ปริญญาตรี
โอ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้
้ ยังเลยค่ะ
เพราะว่าเราจ่ายค่าเราติดค่าเทอมเขาอยู่ถูกไหมคะ
ต้องไปเคลียร์เงินถึงจะได้ใช่ไหม
ใช่ต้องไปเคลียร์ค่าเทอมอยู่ที่ประมาณแสนแสนเก้า
อืม
เราต้องผ่อนเดือนละห้าพัน
คือผ่อนกับมหาลัยโดยตรง
มหาลัย
ใช่
อืม
อ๋อ
เรียนคณะอะไรนะครับ
คณะอะไรเอ่ย
คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เกี่ยวกับ safety นี่แหละค่ะ
ใช่ อืม
ถ้าอย่างนั้นนอกจากเอ่อนี่เรื่องการศึกษาที่ติดกับมหาวิทยาลัยอยู่แสนเก้าแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ก็จะมีหนี้เงินดอก
นี่นอกระบบ
ใช่
อันนี้คือกู้มาทำอะไรบ้าง
ก็จะ อย่างสมมุติว่าเงินเดือนออกเนี่ยพอเงินออกปุ๊บเนี่ยรายการจดกับเงินในบัญชีเนี่ยมันไม่พอ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะกว่า
ใช่ค่ะ คือบางทีเราโอนจนแบบมันขึ้นหน้าจอว่า
หมด
เกินจำนวนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือไม่ใช่บัญชีม้านะแต่
เราก็
เออ
เหมือนบัญชีม้าเลยเพราะว่าเงินเข้าปุ๊บออกหมดไม่มีเก็บ
เออ
ใช่ใช่
ไม่มีค้างไว้อย่างเงี้ยเอออันนี้ไม่เหมือนพูดเหมือนเรื่องตลกแต่มัน
อืม
ค่ะ
ไม่ตลกเนาะ
ใช่
คือ เรามีลูกสี่คนแล้วแล้วคนโตแล้วเรายังต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอยู่ไหมคะหรือว่าจริงๆเขาก็ดูแลตัวเอง
คนโตไม่ค่ะ คนโตนี่เอาลูกมาให้เลี้ยง
อ๋อมีลูกแล้ว
มีหลานแล้ว
ใช่เขาก็
อ๋อ
ดูแลแทน
จะส่งมาให้ลูกเขาต่างหาก
อืมเออแต่เขาส่งเงินด้วยแต่
แล้ว
ใช่
ว่าเราช่วยดูให้
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้ตาอยู่ที่กรุงเทพไหมฮะ
งั้นเราก็เลี้ยงลูกอีกสาม
อยู่แจ้งวัฒนะเนี่ยค่ะ
แล้วอยู่กันกี่คนทั้งหมดกี่ชีวิต
ตรงศูนย์ราชการ ห้าคนลูกสาวลูกชายแล้วก็หลานแล้วก็ลูกชายอีกคนนึงคนเล็ก
ไหนบ้าง เพราะฉะนั้นนี่นอกระบบก็คือว่ากู้มาเวลาที่เงินมันไม่พอใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในในบ้านนี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เท่าไหร่คะเป็นหนี้อยู่นอกระบบ
ตอนนี้เป็นหนี้อยู่สามหมื่นกว่าบาทค่ะ
สามหมื่นซึ่งที่ที่เราต้องจ่ายแล้วก็ที่เดือดร้อนเนี่ยมันน่าจะเป็นหนี้นอกระบบแต่ว่าที่เราผ่อนจ่าย
ใช่ใช่
มหาวิทยาลัยไปเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้มาเร่งรัดอะไรใช่ไหม
อ่าเขาเขาไม่ได้เร่งรัดค่ะแต่ว่าเราเราเองบางทีเราก็ไม่ได้ส่ง
ถ้าเผื่อ
ถ้ามีก็ส่งไม่มีก็ไม่ส่ง
ถ้าเผื่อเราได้ปริญญามาเนี่ย เงินเดือนจะขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
อืม
<laughs> ขึ้นแล้วก็เราก็จะทำงาน ง่ายขึ้นด้วยด้วย
ไวขึ้น ด้วย
เรามีใบ
โดยวุฒิที่มันสูงขึ้นใช่
ใช่ค่ะ
เออเรามี
ไหม
บางทีบางทีที่เราเป็นอยู่เนี่ยบางที
ใบอ่ะ
วุฒิของเราเราไม่สามารถที่จะไปทำงานข้ามข้ามตำแหน่งตัวเองได้
อืม
อืม คือตอนนี้ตาคือจ่ายหนี้มหาลัยหมดนี่คือใบปริญญาออกเลยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
ออกเลย
ไปรับได้เลย
ก็เรียนจบ
เพราะว่าไม่ได้มีติดอะไร
เรียนจบแล้วแต่เขาโฮไว้
อืม
ติดแค่เรื่องเงินอย่างเดียว
อ๋อ โห
เหลือแค่ใบ ยืนยันแค่นั้นเอง
ใช่
โอ
โอเค
เค อ่ะก็เป็นหนี้ปริญญาอยู่แสนเก้าแล้วก็เป็นหนี้นอกระบบสามหมื่นค่ะพี่เป๊ะ
แล้วจะบอกว่าไงดีอ่ะ
เอาสามหมื่นก่อนได้ไหมเอาที่เดือดร้อนก่อนเออ
อ่ะโอเค สามหมื่นคิดเลย
ครับผม
เอาผายบาน
เรื่องของผม
กดมา
พี่ตาเลย
สามผ่านเข้ารอบ
รับเงินไปก่อนนะคะ สี่พันบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ อยากรู้ไหมว่าเพราะอะไรเขาถึงให้พี่ตาผ่านเข้ารอบ
อยากรู้ค่ะ
อาจารย์แก๊ปก่อนเลยท่านแรกค่ะเพราะอะไรคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่สนใจในเรื่องของการศึกษาเนาะแล้วก็พยายามทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างกับลูกๆด้วยก็คือเรียนหนังสือนะครับอย่างมุ่งมั่นเนาะเพียงแต่ว่าตอนที่เรียนเนี่ยไม่ได้ไป ออขอทุนกยศเนื่องจากอายุเกินใช่ไหมครับเขาก็ทุกวิทยาลัยก็คงมีกฎเหมือนกันนะครับว่าถ้าจ่ายไม่ครบถ้าจ่าย
ใช่
ให้เรียนไปก่อนได้แต่ถ้าจ่าย ไม่ไม่ครบค่าธรรมเนียมไม่ครบอ่ะก็คือเขาจะโฮมใบปริญญาบัตรไว้แต่ถ้าจ่ายครบปุ๊บเมื่อไหร่เขาก็จะให้ให้เลยอะไรเงี้ยครับมันคงเป็นกฎที่เลี่ยงว่าคนตั้งใจจะเบี้ยวหนี้แล้วก็ไม่ไม่นั่นนะฮะก็คงมีแบบนี้เยอะเหมือนกันที่กู้ยืมเงินเรียนเรียนไปก่อนแล้วก็มหาวิทยาลัยเขายิ่งถ้าเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยเขายิ่ง
ค่าเทอมไม่ครบ
เอ่อต้องอาศัยทุนในการดำเนินงานเนาะอืมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ฟังดูอาจจะเหมือนเอ๊ะโหดร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็อยากจะให้มองในมุมของวิทยาลัยเขาด้วยเนาะเพราะเขาต้องมีทรัพยากรอะไรต่างๆนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็อยากจะให้ คนที่อยู่ทางบ้านดูด้วยว่าถ้าตัวเองเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยมันยังมีกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาซึ่งสามารถขอทุนได้แล้วไม่มีการโฮวุฒิไว้ไม่มีการเก็บวุฒิไว้ก็คือจบปุ๊บก็ได้ปริญญาตรี แล้วก็เอาวุฒิปริญญาตรีเนี่ยไปทำงานไปสมัครงานหางานอะไรได้เต็มที่เลยแล้วก็พอทำงานเสร็จแล้วก็ค่อย ผ่อนใช้กองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาซึ่งมันจะดีกว่าถ้าอายุไม่เกินนะครับอันนี้เป็นอันที่หนึ่งที่อยากจะบอกอันที่สองก็คือ เอ่อเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เนาะอันนี้หมายถึงว่าเอ่ออาจจะตัดสินใจพลาดหลายครั้งเนาะและแต่ละครั้งที่พลาดเนี่ย เหมือนว่า เอ่อไปชอบอาจจะผู้ชายที่อายุมากกว่าแล้วก็อาจจะเหมือนไม่ได้มั่นคงอยู่กับเราไม่ได้ชอบเราที่ตัวเราเป็นตัวเราอะไรสักเท่าไหร่เนาะเงินเดือนที่ทำได้หาได้ด้วยความที่ไม่มีทรัพย์สินอะไรของตัวเองเลยบ้านเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยรถค่าน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับต้องจ่ายออกไปหมดเลยอันนี้น่าเห็นใจนะครับแล้วก็เป็นหนี้ที่เกิดจากการเลี้ยงดูลูกนะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจว่าเออน่าจะน่าจะช่วยสนับสนุนไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมองในแง่ของการ เอ่อเลี้ยงดูลูกนะครับก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็เห็นความสำคัญของการศึกษาอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าการมีลูกเยอะอาจจะลำบากตอนนี้แต่ว่าต่อๆไปเมื่อเขาเอ่อ ทำงานได้อะไรต่างๆก็จะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยดูแลเราต่อได้เหมือนกันนะครับก็อยากจะให้กำลังใจครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
สองร่างในคนคนเดียวกัน อีกร่างหนึ่งเป็นผู้หญิงแกร่ง ดูแล้วแบบโอ้โหธรรมะธรรมโมเก่งทำงานนู่นนี่นั่นนั่นแต่อีกร่างหนึ่งน่ะมันไม่ใช่อ่ะมันเบาบางเกินไปในสายตาผู้ชาย
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
รายได้ทั้งหมดที่มาเลี้ยงดูครอบครัวก็จะเป็นหนูแล้วก็พ่อของลูกคนที่สี่ แล้วก็ลูกสาวค่ะช่วงโควิดนี่แหละค่ะหนูไม่ได้จ่ายเงินธนาคารด้วยแล้วก็หนูไม่ได้จ่ายเงินงวดรถแล้วหนูมายืมเงินเงินร้อยละสิบเหมือนมันสะสมหนี้อะค่ะเงินธนาคารก็ติดบัญชีดำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่สามารถที่จะไปกู้เงินของธนาคารหรือกู้บัตรอะไรได้มันต้องไปกู้เงินดอกอย่างเดียว
อืมคือพี่ฟังแล้วเนี่ยนะพี่ ชอบนะในความคิดการทำงานของเขาเนี่ยพี่ชอบแต่พี่ก็จะแยกแยะสองสิ่งนี้ออกด้วยกันคือทำไมในเมื่อความคิดการทำงานเก่งแต่ความคิดในชีวิตเนี่ยไม่ไม่เตรียมตัวไม่ ไม่ใส่ใจในเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยและสุดท้ายแล้วเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นทุกข์ เพราะว่าความที่เราพลาดน่ะความที่เราไม่ได้เตรียมพร้อมความที่เราเอ๊ะเราก็เก่งนะในเรื่องไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่แต่ตัดสินใจตัวเองไม่ได้เนี่ยพี่ก็เลยใจจริงๆนะครั้งแรกพี่จะไม่ให้รู้ไหมแต่มาดูแล้วเนี่ย มันไม่ได้หนักหนาขนาดขนาดที่มากมายนักอ่ะอ่ะก็เลยให้ไปให้แต่ก็พูดในทำนองในชีวิตทำนองนี้นะว่า ไม่อยากให้ใครมี ความรู้สึกสองร่างในคนคนเดียวกันอีกร่างหนึ่งเป็นผู้หญิงแกร่งดูแล้วแบบโอ้โหธรรมะธรรมโมเก่งทำงานนู่นนี่นั่นนั่นแต่อีกร่างหนึ่งนะมันไม่ใช่อ่ะมันเบาบางเกินไปสำหรับในสายตาผู้ชายที่นึกจะจะทำแบบนี้ก็ทำอ่ะมันไม่ถูกไม่ไม่ถูกทางตั้งแต่ท้องมาเราดูกุ้มใจมาตั้งแต่วันที่ตั้งครรภ์จนวันที่คลอดจนวันที่ต้องไปฝากเลี้ยงไม่มีความสุขเลยช่วงนั้นชีวิตนั้น ทุกวันทุกทุกวันทุกทุกวันทุกทุกวันเนี่ยพี่ถึงบอกนะว่าแยกร่างให้ถูกนะเอาร่างสองร่างนะให้เป็นร่างเดียวกันต้องเข้มแข็งนะคะยังไงก็แล้วแต่พี่ขอให้พระคุ้มครองค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่เชาค่ะ
ก็อันดับแรกขอชื่นชมน้องตานะครับเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะ
เดียว
อ๋อเดี่ยวเดี่ยวขอบคุณครับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแข็งมากแต่ว่า
เดียว
ของตาเป็นคนเคอ่าเป็นคนขยันเข้มแข็งแต่เป็นคนอ่อนไหว
อืม
อ่อนไหวใจอ่อน เวลาใครทำดีด้วยรู้สึกเป็นห่วงรู้สึกอยู่คนเดียวแล้วเริ่มไม่ไม่ค่อยเป็นตัวตัวเองละช่วงเวลานั้นอาจจะเข้าใจได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่เราเป็นวัยรุ่นด้วยหรือว่าอายุยังไม่เยอะด้วยตอนนั้นเนี่ยการที่มีสามีคนที่สองแฟนคนที่สองที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นความโดดเดี่ยวที่เราเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วเราก็เพิ่งได้งานแล้วก็ทำงานแล้วก็รู้สึกมีหัวหน้างานที่คุมงานเราแล้วเขาห่วงใยเรา มันก็เกิดเกิดความหวั่นไหวขึ้นมาโดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้แต่ว่ามันมีข้อจำกัดที่เราต้องคบกัน แต่ตาก็เลือกที่จะยอมเพราะฉะนั้นแล้วพี่เชื่อว่าอาจจะเป็นที่หัวใจเรานี่แหละที่มันทำให้เราหวั่นไหวไปเองแล้วก็ทำให้เราตัดสินใจพลาดในวันนั้นไปแล้วก็เลยเกิดมีอีกหนึ่งชีวิตขึ้นมาแต่ก็ยังขอบคุณน้องตาแล้วก็ คนที่ เป็นแฟนของน้องตาคนที่สองที่รักษาน้องไว้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีมากแม้ว่าน้องตาจะต้องอดทนเลี้ยงเขามาหรือว่าแต่เขาก็ยังแสดงความรับผิดชอบเหมือนที่พี่ถามไงว่าเขารับผิดชอบไหมเขาเป็นห่วงไหมเขายังส่งเสียไหมถ้าเขายังรับผิดชอบส่งเสียแล้วเขาบอกว่าอ่ะน้องตาเก็บน้องไว้อันนี้พี่ก็ พี่ก็ชื่นใจด้วยกับน้องทั้งสองนะครับนับจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องหาได้คือเงินและที่สำคัญคือต้องดูแลชีวิตที่อยู่ในอุ้งมือของเรานี่แหละ ในฝูงของเราให้เข้มแข็งให้แกร่งขึ้นมาให้ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ direction อยู่ที่ point ของเราอยู่ที่ลูกนะแล้วก็การทำงานขอให้มีหน้าที่การงานที่ดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ลูกๆไม่ทำให้น้องตาปวดหัวมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับนะฮะคนโสดก็เหมือนได้บุญเพราะว่าไม่ต้องกลุ้มกลัวมีใครจะนอกใจครับว้าว เกือบไปแล้ว
สรุปก็เข้ารอบครับ
เข้ารอบ
รู้สึกว่ามันเป็นข้อคิดดีๆที่เราเคยพลาดมาแล้วแล้วก็ได้คำแนะนำที่ทำให้เรารู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งต่อไปเราอาจจะต้องอคิดทบทวนแล้วก็ ไม่ไม่ไม่คิดเองอะไรค่ะคิดเองในในแง่ของใจอ่อนอะไรซึ่งพอพี่จิ๊กนวรัตน์พูดมา เรารู้เลยว่าเป็นตัวเราเพราะว่าเวลาเราจะคิดอะไรเนี่ยเราชอบ คิดสองด้านแล้วอีกด้านหนึ่งคิดแทนคนอื่นซึ่งลืมคิดไปว่า เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างที่เราคิดก็เลยเชื่อว่า มันเป็นจริงอย่างที่กรรมการบอกทุกคนเลยค่ะว่าการตัดสินใจของเราเป็นการตัดสินใจ ที่อาจจะ คิดไปเองด้วยแล้วก็คิดผิดด้วย
คุณบัวช่างเย็บผ้าหน้าเปื้อนรอยยิ้มตลอดเวลาแม้จะเคยผ่านการเป็นโรคร้ายแต่เธอก็พร้อมยิ้มรับมันเสมอ ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กดสามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้ ลูกหนี้คนต่อไปคุณบัวจากขอนแก่น
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ โอ้ยกางเกงน่ารักมากสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ ช้างช้าง ช้าง ช้าง
ไดโนเสาร์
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 ฮะ
ไดโนเสาร์
เขา
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อขอนแก่นขอนแก่น
กระดูกค้นพบกระดูกไดโนเสาร์
ไหนขอดูท่าไดโนเสาร์ใหม่หน่อย
นี่ไง
อ๋อ
ช้าง
ไดโนเสา
อันนี้ไดโนเสาร์
ร์ แล้วไหนท่าช้างนะช้าง
ไดโนเสาร์ อ่า
อ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋อนี่คือช้าง
จาพนม ช้างกูอยู่ไหนถูกต้อง
ช้างกูอยู่ไหน
นี่อูดอะอูดอูด
ไปดูข้างนอกไปไปดูข้างนอกไป
<laughs> แหมที่เราถามมันไม่เล่นด้วยเลย
ไม่เล่นด้วยเลย
ที่จันถามแล้วทำใจเลยช้างเชิงเออ
บัวไขคนนี้
โอ้โห สุดยอดสวัสดีครับ นี่เป็นไงเป็นไงนี่ต่อสู้
ตัด ตัด
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
อ่าโอ้
พี่ต้องตัดตัดอย่างนี้ตัดสินใจเออ
เออนี่
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ตัดสินใจมันต้องอย่างนี้นี่
มันตัดหญ้าเออ
เข้ามาเป็นสาวโรงงาน
เย็บผ้า
ผ้า
เย็บผ้า
ถูกต้องแล้วไงต่อครับ
แรงที่ใช้
อ่า
อ่า
กับเงินที่ได้เนี่ย
นี่ ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันไม่พอ
ไม่
ไม่สม
มันต่างกันอ๋อไม่คุ้มค่าเออครับผม
คุ้มค่า อืม แต่เป็น
ความฝัน
ความฝัน
ไอ้สุดยอด
นิดหนึ่ง
เล็กๆ
เล็ก
ไอ้ไง
ๆในวัย
ในวัยเด็ก
ใจวัยเด็ก
ไอ้ไง
ทำให้เธอ
นี่
ยึดอาชีพนี้เพื่อสร้างรายได้เพื่อครอบครัว
สุดยอดโอ้โหเก่งมาก
แม้ฝันจะสมหวัง
นี่แล้วไงต่อ
แต่
เออ เอ้ยเอ้ย
เย็บปักถักร้อย
แม้ฝันแต่ก็อุบ
อุปสรรค
อุปสรรคอีอุบถูกแล้วอุบอ๋ออุปสรรคเอออุบถูกแล้วเมื่อกี้อุบถูกแล้วอุบ
อ๋อสักสักสัก
โอบ
อุบ
ตาย
อุปสรรคเออ
ตายแล้วฉัน
เหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อย
เนื้อก็
จะรอดไหมเนี่ย
ก็ไปต่อดิ
อุปสรรคเนี่ยมันรออยู่
อ่า ยังไงต่อ
เรื่องราวเป็นไง
อยากรู้
ไปดู
เอ้ย อุปสรรค
สวัสดีค่ะ บัวไขคงคำค่ะ เป็นช่างเย็บผ้า อายุก็ตอนนี้ หกสิบสาม ค่ะ
คุณบัว ช่างเย็บผ้าหน้าเปื้อนรอยยิ้มตลอดเวลา แม้จะเคยผ่านการเป็นโรคร้าย แต่เธอก็พร้อมยิ้มรับมันเสมอ
เป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณพ่อก็เป็นคนรับซื้อ สมัยนั้นเขาจะเรียกนายฮ้อยอะนะ ซื้อข้าว รับซื้อวัวควาย แล้วก็ออกไปต่างจังหวัด ไปจังหวัดนู่นจังหวัดนี้ พบปะผู้คนเยอะใช่ไหมล่ะ ลูกทั้งหมดก็เจ็ดคน เราเป็นคนที่ห้า พ่อก็ไป ค้างอ้างแรมอยู่จังหวัดนู่นจังหวัดนี้ใช่ไหม บ่อยครั้งพ่อก็เลยไปมีติดผู้หญิงใหม่ ก็เลยได้แยกทางกับแม่ แล้วเราก็เป็นคนที่ห้า เรียนหนังสือก็ปเจ็ดก็ออกมาแล้วค่ะ ออกมาก็มาเลี้ยงควายย่างสิบห้า ตอนนั้นก็ไปอยู่กับพี่ชายที่อุดรไปเลี้ยงหลาน พี่ชายอีกคนเข้ามาทำงานกรุงเทพมาเป็นเด็กปั๊ม เขาเป็นคนคิดก้าวหน้าไง ไม่อยากให้น้องลำบาก ไปรับน้องมาทำงานที่กรุงเทพดีกว่า ตอนนั้นเพื่อนเขาก็ทำงานที่บริษัทยาที่ซอยอารีพหลโยธิน เขาก็เลยเอาน้องไปฝาก ดีใจมาก เพราะใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันอยากจะเข้ากรุงเทพ เข้ามาก็มาทำงานอยู่โรงงานยา สามร้อยเงินเดือน สมัยนั้น ก็ส่งกลับบ้านให้แม่หมด พอกำลังต่อเติมบ้านฝามั่งอะไรมั่งอะเนาะช่วยกันพี่น้องสามคน
พร้อมสู้ลุยชีวิตเมืองกรุง
อยู่โรงงานยามาประมาณสี่ห้าปีมั้งค่ะ ก็เลยออกมาออกมาตามเพื่อนก็มาขายขนม หาขนมถ้วยขายแถวห้วยขวางมีมีแฟลตใช่ไหมก็ร้องไปขนมถ้วยไหมจ้าขนมถ้วยมาแล้วจ้าประมาณเนี้ยห้องไหนเขาเคยกินเขาก็เปิดประตูออกมา ก็มีเพื่อนข้างห้องเขาเลยบอกว่าไอ้ไปทำงานที่ขายผ้าประตูน้ำไหมเขาว่างี้เขาต้องการคน เพราะตอนนั้นเราเป็นสาวเนาะมันก็หน้าตานี้มีหน่อยเขาเลยชวนก็ไปก็ไปวะเงินเดือนพันหนึ่ง
ความใฝ่ฝันที่กลายเป็นจริง
ก็ชีวิต เด็กบ้านนอกใฝ่ฝันคืออยากเป็นช่างเย็บผ้า คือว่าช่างเย็บผ้านี่มันดีที่สุดใช่ไหมเราอยากสบายไงแบบที่ว่าแก่มาแล้วอ่ะเราก็ทำบ้านอยู่บ้านได้ประมาณเย็บเสื้อเย็บผ้าชอบมาตั้งแต่ยังไม่เรียนยังไม่จบหรอกค่ะก็เลยออกมาเรียนเย็บผ้าพี่ชายเขาขับแท็กซี่ทีนี้ออกจากปั๊มแล้วเขาก็มาขับแท็กซี่ ได้เงินจากพี่ชายมาเขาก็มาซื้อผ้าให้เรียนเรียนไม่ได้เรียนโรงเรียนใหญ่นะเหมือนกับร้านเปิดเย็บอย่างนี้แหละแล้วก็มาเรียน เย็บอันนี้ไปด้วยแล้วสร้างแบบพอเรียนรู้อยากสร้างกระโปรงได้เสื้อได้ประมาณนี้มีโรงงานเย็บผ้า เสื้อเด็กอ่อน ก็เลยไปสมัครโหลละยี่สิบบาทวันหนึ่งก็ได้อยู่ห้าโหลบางทีเขาก็ให้เย็บเสื้อตัวอย่างก็อยู่หลายปีเหมือนกันเป็นไอ้คนล้างจานขายก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มาหมดแล้วเสิร์ฟอะไรก็มาหมดแล้ว จุดจบก็มาอยู่ตรงที่เราชอบมันเป็นงานที่เรารักเนาะใจเย็นยากแค่ไหนแล้วก็เลาะเยอะแค่ไหนเราก็ทำไงฮะจนเราเออทุกวันนี้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้หน่อย
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ
โอ้ยใส่ผ้าถุงตอนนั้นเนาะ
เข้ากรุงเทพ
บ้านนอกบ้านนอกเข้ากรุงเทพตอนเป็นเด็ก
ครับ
แล้วทีนี้ผ้าป่านานๆทีจะไปใช่ไหม
อืม
คนลงจากรถเนี่ยโอ้โหใส่กางเกงขาบานสมัยนั้นอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่าบานเลย
โอ้ยทำไมสวยจังใช่เราต้องเป็นอย่างนี้เราต้องมาบ้านเราต้องที่เท่แบบนี้คิดอย่างนี้
คือแต่งตัวเฟี้ยวแต่งตัวเฟี้ยว
เออ
ใฝ่ฝัน
เราจะแต่งตัวสวยมาเลยอ๋อ
ใช่ค่ะใฝ่ฝัน
นั่นคือความฝัน
นั่นแหละค่ะ